ยังไงล่ะมึง มีอำนาจ
ก่อนกลับบ้าน
นี่แหละ
พรุ่งนี้
คนที่อยู่ใต้อำนาจ
ตอนเช้า
แค่คนมีอำนาจสั่งใครเนี่ยบอกเออยิงแต่จริงๆเขาอาจจะพูดเล่นก็ได้เนาะเอ้ยไปยิงมันดิ
นะครับ ไปดูพ่อพ่อไม่สบาย
เฮ้ยไปไปยิงมันดิ พี่อาจพี่อาจจะไม่ได้พูดจริงอะไร
กลับจากกรุงเทพ
แต่มึงมึงมีอำนาจอ่ะเออมึงมึงเป็น
ขออ้าง
ไปดูแลพ่อ
คนที่มีอำนาจ มี มึงสั่งการได้อ่ะ
สั่งงานให้น้องๆแล้วครับ
อ่า มึงมีอำนาจสั่งการแล้วแล้วแล้วมึงมีลูกน้องอยู่ในในสังกัดเยอะ
นะครับ
ใช่
คนนี้กินแต่สไปซ์
คอยคอยฟังคำสั่งอยู่แล้ว
สิงโตเรากินแต่สไปซ์ คนนี้พระเอกรูปหล่อช่องเรา
กินขนมครับ
กินขนม วันนี้เจ้าเงาะ กำลังติดต่อรจนาอยู่
โสดแล้วครับ
นะครับ กินขนมติดต่อรจนาติดไหมรจนารับสายหรือยัง
เหล้าเบียร์ไม่กิน กินแต่ขนม
เห็นไหมครับ ช่องผมเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว เหล้าไม่กินกินแต่ขนม กินขนมเสร็จ กินมาม่าต่อเพราะไม่มีตังค์ซื้อขนมกินหมด
แจ๋ว
ครับ ย่างไก่ พรุ่งนี้กลับบ้าน ดูพ่อหน่อยครับพ่อไม่สบาย กลับด่วน ประมาณตีสี่ตีห้าลุกไปครับ กินย่างไก่ด้วยกันไหมครับ อร่อยนะครับ <coughs> จาก คนหมัก เจ้าสิงโตของเรา นะครับ
เด็กเชฟเก่า
เออเด็กเชฟเก่า
ตู้
เด็กสาโทนเด็กเชฟเก่าเราครับอืมดูแล้วขนม กินอย่างเดียวแล้วขนมกับสไปซ์สปอนเซอร์สไปซ์นะครับ
อย่าพูดเยอะ
อ่านะครับ กับเจ้าเงาะฉายาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เจ้าเงาะ อันนี้คนรูปหล่อของช่อง อันนี้เจ้าสิงโต ไหมครับ อ่า
รูปรอตั้งนานเลย
อืม
โดนเป็นลูก โดนเป็นลูก
ไก่น่าอร่อยไหมครับดูนะครับ
บุกต่อเด็กลูก
โอ้ยย่างอร่อยอร่อยไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้นะครับแค่มันเกรียม อย่าบอกว่าไหม้ครับ
ไอ้กินอะไร หาแต่โคย เปิดข้างอะไร
แค่มันเกรียมไม่เฉยครับ
สารชีได้
วดดีโมแต่คุยกันอยู่ครับ ไอ้เจ็ดเก้าอย่าไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมันถูก
เจ็ดเก้าเอ้ย อ๋อเจ็ดเก้าแบบ
ครับผม ก็
เฮ้ย
วันนี้มัน
มึงดีกรีดิวะ
ผมเพิ่งทำ YouTube ได้ไม่กี่คลิปเองครับ
เฮ้ย กูว่ามึงไปที่สุด ติ้งให้ได้ติ้งให้ได้
พูดก็ไม่ค่อยเก่งกับเขาเหมือนกัน
ติ้งให้ได้ เนี่ยไอ้ติ้งให้ได้
ก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำ
อ่านเกมคนเลย
แต่ทรงจริงนั่นแหละ
สวัสดีครับ
เตมาเนี่ยเพิ่งทำ YouTube ครั้งแรก ก็ คุยยังไม่เป็น ก็ขอโทษด้วยนะครับ
อืม
ขออภัยถ้าชอบผม ช่างเทียนคนก่อสร้างก็กด subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ ก็ เพราะว่าอะไรนะ ช่อง YouTube ใหม่ ที่ยังไม่มาแรงก็ให้ช่วยกันมาแรงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ช่วยกันช่วยผมหน่อยครับผมตอนนี้ กำลังทำ YouTube กับการก่อสร้าง กับเด็ก สิริเจริญ บริษัทสิริเจริญของเราครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ